ตอนนี้เรามาพูดคุยกันถึงกลุ่ม F กันหน่อย ถึงมาเจาะลึกกันหน่อยนะคะ
อ๋อ
เพราะกลุ่มนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่มีอดีตแชมป์โลกอยู่ในกลุ่มใน สี่ ทีมนี้ก็ตาม แต่บอกได้เลยว่าอย่างเบลเยียมเอ่ยโครเอเชียเอ่ย เขาก็แบบอีกนิดเดียวคือแบบ ใกล้เอื้อมแล้วอะ
อืม ค่ะ
และแถมนักเตะเนี่ยก็มีชื่อชั้นแล้วก็ทำผลงานได้ดีกับในสโมสรของตัวเองด้วย เรามาเริ่มติดตามกันเลยนะคะ กับที่ชาติแรกกันก่อนเลยนะคะ ทีมชาติเบลเยียมค่ะ ทีมชาติเบลเยียมยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งแห่งทวีปยุโรปเนี่ยมีดีกรีอันดับ สาม ฟุตบอลโลกเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ปี สองพันสิบแปด การมาฟุตบอลโลกครั้งนี้ของเบลเยียมถือเป็นการผ่านเข้ารอบสุดท้ายครั้งที่ สิบสี่ และเป็นครั้งที่ สาม ติดต่อกันนับตั้งแต่ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่ประเทศบราซิลค่ะ เส้นทางการมาฟุตบอลโลกครั้งนี้เบลเยียมคว้าสิทธิ์มากาตาร์ด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มของทวีปยุโรปทำผลงานลงสนาม แปด นัด ชนะ หก เสมอ สอง ไม่แพ้ใครมีสถิติทำประตูได้ ยี่สิบห้า ประตูและเสียเพียง หก ประตูเท่านั้นค่ะ ขุมกำลังชุดนี้แทบจะไม่ต่างจากขุมกำลังในครั้งที่แล้วเลยนะคะ เพราะ ยี่สิบหก ผู้เล่นที่ประกาศออกมาเป็นผู้เล่นที่ผ่านการเล่นฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วมากถึง สิบสอง คนจาก ยี่สิบหก คนค่ะ
โอ้
ไม่ว่าจะเป็น ติโบกุกตัว ผู้รักษาประตูเรอัลมาดริด ยันแฟก ขออภัยค่ะ ยันแฟตองเกนจากอันเดอร์เลส อักเซลวิเซล จากแอตเลติโกมาดริด เอเดนอาซา เรอัลมาดริด เควินเดอบรอย แมนเชสเตอร์ซิตี้ และโรเมโล ลูกากู อินเตอร์มิลานค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ เบลเยียมก็มีสายเลือดใหม่ ที่มาด้วยก็ไม่ว่าจะเป็น อามาดูโอนาน่า จากเอเวอร์ตัน ทิโมธี คาสซันเย่ เลสเตอร์ เลอันโดร ทอสซา ที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากกับสโมสรไบรตัน ชาลส์เด เคเตเลเร่จากเอซีมิลาน และเชเรมี่โดกูจากแรนส์ในลีกเอิง ที่เป็นแข้งผลัดใบในการเติมเต็มทีมชาติเบลเยียมในอนาคตค่ะ ทีมชาติเบลเยียมเนี่ยจากการคุมทีมของโรเบโต มาร์ติเนส กุนซือฝีมือดีชาวสเปนผู้คุมทีมชุดนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ก็ทำให้มาร์ติเนสรู้ limit และก็ศักยภาพของทีมเป็นอย่างดี แล้วรวมถึงมาร์ติเนสเนี่ยก็ยังมีผู้ช่วยโค้ชอย่างเทอรี่ อองรี ที่ทำงานกันมาตั้งแต่ศึกยูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งเทอรี่ อองรีก็คือตำนานทีมชาติฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ
อืม เบลเยียมอย่างที่พี่นานไล่เรียงมาเลยนะคะว่าน่าสนใจมาก แต่ละรายชื่อเดี๋ยวโอ้โหเควินเดอบรอยอย่างเงี้ยเชื่อว่าในฟุตบอลยูโรปีที่ผ่านมาครั้งที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนน่าจะยังจำกันได้กับจังหวะ <laughs> ที่เควินเดอบรอยคือไม่ต้องเอาแค่ในลีกอะค่ะคือภาพภาพมันแบบมันชัดเจนมากไม่ว่าบอลจะอยู่กับเดอบรอยในทัวร์นาเมนต์ไหนบอลมาเข้าเท้าเขากระชากไปเปิดให้เพื่อนแต่ละคนนี่โอ้โหไม่ว่าจะเล่นในทีมชาติไม่ว่าจะเล่นในสโมสรเซนส์เขาทันกันกับเพื่อนทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วคือตอนนี้ถือว่าเบลเยียมเองเป็นอีกหนึ่งทีมที่หลายคนเนี่ยลุ้นมากๆนะว่าอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้